ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับวัฒน์ สายชิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมาเล่นเกม Iruna Thailand ดูนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยแหละ เจอกันครับ
ก็ เข้าเกมอยู่ในเกม Iruna Thailand นะครับ ก็จะมีเสียงกลหน่อยนะ เพราะว่าพี่หลับเนาะ แล้วก็มีเสียงลมหน่อยเนาะ นั่งตรงพัดลมอะเนาะ มันร้อนเนาะ ต้องขอประทานอภัยเสียงไว้ที่นี้ด้วยนะ คือคลิปนี้ก็ไม่มีหรอก ก็คือแบบจะมาแบบ ไหนเดียว แบบไหนดีเนาะ ก็แบบว่าจะมา เล่ามาพูดอะไรให้ฟังนะ มาพูดอะไรให้ฟังเฉยๆก็แบบคือเอาจริงนะเกมเนี่ยคือยูน่าเนี่ยมันคือ เล่นมาตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 คือมันเลิกเล่นตอนม.3 เลย เลิกเล่นตอนม.3 ใช่ไหม คือเลิกเล่นน่ะเพิ่งจะกลับมาโหลดตอนอยู่ปี2เนี่ย เล่นมหาลัยอยู่ปี2เลยตอนเนี้ย ก็ 4-5 ปีเนาะที่เพิ่งจะโหลดมาเล่นสดๆเลยเนี่ย แล้วเพิ่งเนี่ยอัดสดๆเลยอัดลงสดๆเลยเนาะเล่นเสร็จแล้วก็จะลงเลยเนี่ย คือไม่ได้มาเล่นหรอกก็คือ drop ของฟาร์มของที่ไหนยังไงคือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย เวลตันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ราคาหินราคาปีกราคาแหวนราคา ชุดอะไรพวกเนี้ยกาชาอะไรพวกเนี้ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่รู้เลยจริงๆก็ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากเล่นกับผมก็ เนี่ยตามชื่อนี่ add มาได้มัน add กันได้ป่าวะไม่รู้ลืม แล้วถ้าใครอยากเข้ากิวผมนะเพิ่มผมมา นี่นะกิวผมนี่หัวกิวนี่เพื่อนผมนะ อยู่เพื่อนกันเลยแหละ อันนี้เด็กเด็กเพื่อนผมนะ อันนี้คือตัวรองเพื่อนผมนะตัวรองมันแต่ตัวหลักมันเอาไปไหนก็ไม่รู้ช่างมันเนี่ย คือ quest หลักเนี่ยให้ดูเลยแหละ quest เนี่ย ผมเพิ่งจะกลับมาเล่นคือโอ้โห ต้องตามอีกนานอีกไกล quest อะเนาะ ดูดิ ยังไม่ทำอะไรเลย อะไรแจ้งเอ๊ะ โอเคมันแจ้งเตือนอะไรไม่รู้ นี่ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืน 1 นาทีเนาะก็อัดเวลาประมาณเนี้ยเที่ยงคืน เดี๋ยวค่อยลงเล่นเสร็จก็จะลงเลยแหละ คลิปนี้มันก็ไม่มีสาระไม่มีเลยสาระก็จะมาพูด มาบ่นให้ฟังเนาะ เกมไม่ต้องมาซีเรียสหรอก <laughs> ก็นั่นแหละก็อยากเข้ามาดูบรรยากาศเก่าๆที่เคยเล่นน่ะ ก็เลิกเล่นตั้งแต่ม.2 ม.3 อ่ะนี่เพิ่งกลับมาเล่นอยู่ปี2เรียนมหาลัยแล้วอ่ะ ก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆปีกเก่าๆพวกเนี้ย เฮ้ยแต่ใครทันวะยุคที่ปีกดำเนี่ยที่มันเปิดกล่องชาวโลอะต้องอาซูมอะที่ต้องเปิดสุ่มมันอะ โอ้โหแบบ โคตรไอ้นั่นเลยนะเว้ย โคตรสุดอะกว่าจะได้มาผมกว่าผมจะได้ปีกดำนี่ผมเสีย 2,000 กว่านะ 2,700 เฮ้ยไม่ใช่ 2,650 ผมซื้อต่อจากพี่เลงโหดมาเลงโหดแล้วก็พี่รักอะ ที่เขาอยู่โลโคอะผมพาไปดูเขายืนตรงไหน มีใครทันไหมยุคเขาอะยุคตั้งแต่5 ปีที่แล้ว 4-5 ปีที่แล้วเนี่ย นี่นะพี่รักเขาจะยืนข้างบันไดตรงนี้โลโคเซิร์ฟหนึ่ง พี่เลงหรือว่าไข่แฉะเนี่ยเขาจะยืนตรงเนี้ยนั่งตรงเนี้ยประมาณเนี้ย แล้วจะมีพวกคลังเอ็มเนี่ยมันอยู่ตั้งนานแล้วอยู่มาตั้งนานแล้ว มันขายเมลขายอะไรเนี่ยก็ นะก็มาโฆษณาให้แล้วนะคลังเอ็มถ้าใจดีก็ ขอของหน่อย <laughs> เราเล่นไม่ขอใครหรอก นี่แค่นี้ก็ภูมิใจตายแล้ว นะ อย่าไปซีเรียส ผมไม่รู้นะตอนนี้อาชีพอะไรมาใหม่บ้างคือไม่รู้เลยตอนนี้คืออาชีพของผมคือนินจาและเป็นนินจาที่ มันไก่เกินนะคือลงบอสอะ ลงบอสลงอะไรพวก monster อะไรพวกเนี้ยคือไม่ไหวนะเว้ย คือต้องมีเพื่อนคือตอนเนี้ยสายที่ดีสุดก็ไม่รู้นะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ แต่ที่คิดไว้อะจอมขมังหรือ นักฆ่าเนี่ยเขาว่ามันก็โอเคอยู่เนาะ เนี่ยตอนนี้เวเนียเนี่ยเปลี่ยนเป็นอัศวิน นะตอนนี้50ป่ะ50หรือ40ป่ะ ลืมไปแล้วลืมหมดแล้ว ตอนนี้ทางไปเดินเป็นแบบบอสไฟ ที่ดรอปชุดลาวาแหละก็ ยังพอคำทางได้อยู่เพราะเลิกเล่นไปนานแล้ว ก็ขี้เกียจเดินอ่ะเพราะมันเน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยไม่ได้ใช้ไวไฟเสีย นะ อะไรวะคาถาลูกอมบวก9ยัด เกรุต 200M ผมไม่รู้จักเลยมันคืออะไร มันเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะ ก็ถึงบอกว่าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ หรือถ้าใครอยากมาอยู่กิวผมก็สามารถ เพื่อนๆมาเดี๋ยวผมพาเข้า คือกิวเนี้ยอยู่แบบสบายเลย จะออนไม่ออนก็แล้วแต่ เนาะไม่เตะหรอกไม่รู้จะเตะว่ามันก็แล้วแต่หัวกิวมันแหละ คลิปนี้ไม่ต้องอะไรนะผมแค่มาบ่นมาพูดให้ฟังเฉยๆจะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ก็ถ้าดูก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ เนาะ <laughs> เมื่อก่อนนะผมชอบมายืนไอ้ตรงคนเยอะๆเนี่ยผมไม่เดินหรอกเดี๋ยวมันแหละ เนี่ยผมชอบยืนเนี่ยตรงนี้ตรงเนี่ยที่ผมยืนหน้าจอเนี่ยผมยืนตรงนั้นแหละ ยืนขายของยืนอะไรอ่ะ เมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้นะยุคผมอ่ะยุคตอน เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วคนเยอะกว่านี้ปีกดำแม่งเป็นของแรหาโคตรยากบอกเลย นะ สำหรับมือใหม่ที่หัดเล่นนะครับ ก็ผมเป็น คนประเภทหนึ่งที่แบบว่า มือใหม่หัดเล่น ชอบเกาะเพื่อนเวล ชอบโทรไปหามันชอบทักเฟซมันไปอ่ะก็ให้มันพาเวลก็คือเพื่อนผมนั่นแหละ ไอหัวกิวน่ะมันชื่อนิว นี่มันชื่อนิว มันเล่นหลายตัวนี่ก็ตัวนี้ของมัน นี่ของมัน โอ้มันเล่นหลายตัวไอเนี่ย แล้วมันโหดด้วยไอเนี่ย เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยว ถ้าทุกคนอยากรู้มันคือใครอะไรยังไง คอมเมนต์ในคลิปหน้าผมจะพามันมาเล่นกับผมพามันไปลงบอสพามันวิ่งเคสกับผม ให้มันพาอย่างให้ผมพา <laughs> มาก็ฝาก ติดตามกันหน่อย กำลัง ไม่มีอะไรครับ กำลังอะไรเดีย ไป วิโบอ่ะ โหลดทรัพยากรนานหน่อยเด้อ ไม่นานนะแป๊บเดียว ผมก็จะมาเล่าอะไรให้ฟัง คือเมื่อก่อนใช่ไหมมันจะมีแบบพวก โปร บอทโปรแล้วคือผมที่เวล248ที่ได้คือเมื่อก่อนผมเล่นโปรเล่นบอทแล้วคือ เมื่อก่อนเล่นบอททั้งวันทั้งคืนจนเวลประมาณนี้ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วผมบอทผมโปรผมไม่ค่อยได้ลงบอสส่วนมากจะวิ่ง หาของ drop หาของขายส่วนมากก็จะเล่นกับพวก นี่แหละไอ้นิวเนี่ยเพื่อนผมนั่นแหละ มันก็จะพาไป drop นู่น drop นี่ ก็ผมกับมันผมก็เล่นกับมันอยู่2 คนเองมั้ง แต่พักหลังๆมันก็เล่นคนเดียวเพราะผมก็จะเล่นผมเลิกเล่นผมไปติด RoV แล้วก็ Free Fire นะครับ ก็ คือผมไปศึกษาโปรมาแล้วไปหามาแล้ว คือตอนนี้โปรใช้ไม่ได้เลยคน ดูแลเกมและระบบเกมเนี่ย หรือ GM นี่แหละมัน คล้ายๆมันตรวจสอบว่าถ้าใครเนี่ยเล่นมันจะแบนปะแบนรหัสปะแต่เมื่อก่อนถ้ามันจับได้มันจะแบนแค่ 1-2 ชั่วโมงนะเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็สามารถบอกกันได้นะครับ เนาะ นี่ก็ จะ10 นาทีแล้วอัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ สามารถบอกสามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์ มาใต้ล่างคลิปได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย